อันยอง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะนำเสนอเมนู ไก่ทอดซอสชาส้ม เป็นอีกหนึ่งเมนูยอดฮิตของคนเกาหลี ซึ่งเราจะเห็นได้จากรายการวาไรตี้หรือซีรีส์เกาหลีค่ะ ด้วยรสชาติที่อร่อยและมีความหลากหลาย จึงทำให้ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ไม่รอช้า เราไปดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างอย่างแรกคือน่องไก่
อย่าง
น้ำเปล่า 150 มิลลิลิตร แป้งข้าวโพด 15 กรัม แป้งทอดกรอบ 150 กรัม ขิง กระเทียม พริกไทย 5 กรัม เกลือ 3 กรัม โชยุ พริกป่นเกาหลี น้ำเชื่อมข้าวโพด น้ำส้มสายชูหมักข้าว และชาส้มค่ะ ขั้นแรก นำขิงและกระเทียมมาล้างให้สะอาด อย่าลืมปอกเปลือกขิงด้วยนะคะ ตามด้วยล้างเนื้อไก่ ค่อยๆล้างให้สะอาดเลย จากนั้นนำอกไก่มาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำ เพื่อนๆสามารถเลือกส่วนของไก่ได้ตามความชอบเลยนะคะ จะเป็นสะโพกก็ได้เหมือนกัน หมักไก่ด้วยพริกไทย เกลือ 3 กรัม โชยุ 1 ช้อนโต๊ะ คลุกให้เข้ากัน ทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาทีค่ะ ระหว่างรอหมักไก่ ให้สับกระเทียมและขิงให้ละเอียดเลยนะคะ หรือใครจะสะดวกใช้เครื่องปั่นก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ เตรียมแป้งทอดกรอบกันต่อเลย ค่อยๆเทน้ำผสมกับแป้ง ตีจนกว่าแป้งจะเนื้อเหนียวเนียน จากนั้นเทไก่ที่หมักไว้ลงไปคลุกให้เข้ากับแป้งเลยนะคะ ตั้งกระทะใช้ไฟกลาง ใส่น้ำมันให้ท่วมๆ รอจนน้ำมันร้อน นำไก่ลงไปทอด คอยพลิกไก่ให้เหลือง เท่าๆกันทุกด้าน รอจนสุก ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันพักไว้ให้คลายร้อน ขั้นตอนสุดท้าย ทำซอส ตั้งกระทะ ใช้ไฟอ่อน ใส่น้ำเปล่า
ใส่ซอสชาส้ม 3 ช้อนโต๊ะครึ่ง โชยุ 2 ช้อนโต๊ะ พริกป่นเกาหลี 1 ช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชูหมักข้าว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำเชื่อมข้าวโพด 1 2 3 ช้อนโต๊ะ
ตามด้วยกระเทียม ขิงสับละเอียด ผัดให้ทุกอย่างเข้ากัน ค่อยๆใส่แป้งข้าวโพดลงไปผัด จนซอสเหนียวข้น เสร็จแล้วนำไก่ที่พักทิ้งไว้มาผัดต่ออีกรอบ ผัดให้เข้ากัน เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ว้าว น่ากินมากเลยค่ะทุกคน สูตรนี้บอกเลยว่าอร่อยต้องลอง
นอกจากนี้เรายังมีคลิปสอนทำไก่เคลือบซอสเผ็ดด้วยนะคะ เดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ให้
ทำกินก็อร่อย ทำขายก็ปังค่ะ